เริ่มแล้วงาน Culture Learning Living Together เรียนรู้อยู่ร่วมครั้งที่สอง ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนจัดงาน Culture Learning Living Together เรียนรู้อยู่ร่วมครั้งที่สอง ภายใต้แนวคิดสร้างสรรค์นวัตกรรม สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้อยู่ร่วม เพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์ และเรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของชุมชนผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้ทางสังคมที่ทันสมัย พร้อมการนำเสนอให้เห็นศักยภาพของชุมชนบนฐานทุนทางวัฒนธรรม รวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ที่จะนำไปสู่การเข้าใจ ยอมรับและเห็นคุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมในสังคม รวมทั้งยังเป็นการเสริมสร้างทัศนคติที่ดีซึ่งกันและกัน เพื่อให้เกิดการอยู่อาศัยร่วมกันในสังคมไทยอย่างยั่งยืน โดยพบกับเสน่ห์ของชุมชนท้องถิ่นนับสิบแห่ง พร้อมสนุกไปกับกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างสรรค์งานคราฟต์จากปราชญ์ชุมชน เลือกซื้อสินค้าทางวัฒนธรรมที่หาได้ยาก พร้อมกับเพลิดเพลินกับการแสดงทางวัฒนธรรมที่รวมเอาไว้ในงานเดียว สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือที่ Facebook เอส เอ ซี ดอท แอนโทรโพโลจี
ครับการจัดงานครั้งนี้ชื่อว่างานเรียนรู้อยู่ร่วมเป็นมหกรรมวัฒนธรรมที่ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรได้จัดขึ้นเป็นปีที่สองนะครับในปีที่แล้วก็ประสบความสำเร็จดีในปีนี้เราก็ขยายให้ยิ่งใหญ่ขึ้นนะครับโดยการเชิญพี่น้องเครือข่ายชาติพันธุ์ที่ทำงานร่วมกันกับทางศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรมานำเสนอเรื่องราวผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาหรือสินค้าที่เขาได้พัฒนาขึ้น วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์เหล่านี้ครับว่าเขามีชีวิตอยู่ในระบบวัฒนธรรมในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างไปจากคนในเมืองแต่ว่าเขาก็มีวิธีการที่จะใช้ภูมิปัญญาใช้ทรัพยากรที่เขามีอยู่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวเลก็สามารถที่จะสร้างผลิตภัณฑ์จากทรัพยากรธรรมชาติที่เขามีอยู่นี่ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ของท้องถิ่นได้หรือว่างานหัตถกรรมต่างๆที่มีการพัฒนาขึ้นก็อยู่ในรูปลักษณ์ที่สวยงามปรับให้เข้ากับสังคมสมัยใหม่ได้รวมทั้งยังมีการ สร้างอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต กาแฟผลิตน้ำผึ้งจากธรรมชาติน้ำผึ้งป่า หรือว่าการผลิตผลิตภัณฑ์โกโก้ ซึ่งระบบนิเวศในท้องถิ่นก็ อยู่ในสภาพที่เหมาะสมที่จะสามารถทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้ เขาก็จะมานำเสนอเรื่องราวเหล่านี้ รวมทั้งมีผลิตภัณฑ์ แล้วก็เวิร์กช็อปต่างๆ ให้ผู้คนมาเข้าร่วมด้วย น้ำผึ้งที่เขานำมาก็เป็นน้ำผึ้งจากป่านะครับ ซึ่งก็มีคุณภาพแตกต่างกัน ผู้ที่มาในงานก็จะได้ชิมนะว่าน้ำผึ้งที่มาจากป่าล้วนๆป่าแท้ๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นของดอกไม้ป่า แตกต่างจากน้ำผึ้งที่มาจากฟาร์มยังไงบ้าง จำแนกแยกแยะออกมาได้หลายประเภทหลายชนิด เราก็สามารถมาทดลองแล้วก็มาชิมกันได้ครับ ก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้อยู่ร่วม เรียนรู้ก็คือเรียนรู้ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ซึ่งเราอาจจะมีภาพลักษณ์เป็นอคติก็ได้นะครับ ว่ากลุ่มชาติพันธุ์นี้ก็เป็นกลุ่มที่อยู่ป่าอยู่เขาเป็นพวกที่อยู่ในความไม่เจริญนะครับ เราก็อยากให้มาเรียนรู้ว่าจริงๆวัฒนธรรมเขาก็มีหลายอย่างที่น่าภาคภูมิใจนะครับ จริงๆแล้วถ้าเรามองไปความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเพชรก็ได้นะครับ ที่ประดับแผ่นดินสยามของเรา ให้มีความหลากหลายงดงาม ไม่ใช่ว่ามีดอกไม้ชนิดเดียวแต่ดอกไม้ก็หลากหลาย ความสวยงามกระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศ เรื่องการอยู่ร่วมก็เพื่อที่ว่าเราจะได้อยู่ร่วมกันอย่างไม่ต้องมีอคติต่อกันนะครับ บางครั้งเราก็รู้สึกว่าผู้คนที่มีพฤติกรรมการกินการ พูดภาษาที่ไม่เหมือนเรา บางทีพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดเหมือนอย่างที่เราพูดอย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่ามีอคติหรือว่ารู้สึกว่าเขาเป็นคนอื่น ไม่ใช่เป็นคนไทย ก็อยากจะมาเกิดการเรียนรู้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกัน เพราะว่าสังคมไทยก็เป็นสังคมที่มีวัฒนธรรมที่หลากหลายครับ คือเรื่องการปรับทัศนคติศูนย์ก็จะทำ พร้อมกันไปหลายทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสื่อสาร กับสาธารณชนโดยการเผยแพร่เรื่องราวการ สร้างสารคดีข่าวสารต่างๆ งานเรียนรู้อยู่ร่วมนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมันเท่านั้นนะ ถ้าจะถามว่าคนที่มาที่นี่เนี่ยจะมีทัศนคติที่เปลี่ยนแปลงไปมากหรือน้อยสักขนาดไหนคงจะตอบยากนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าผู้คนที่มาเนี่ยจะมีโอกาสได้พบเห็นว่า มันมีเรื่องราวที่เขาอาจจะ ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยพบ แล้วก็จะเกิดความประทับใจที่ดี ในปีแต่ละปีก็ผู้คนก็จะมามากขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็หวังว่าเช่นนั้นครับ การที่พี่น้องชาวเลจะเดินทางมาถึงที่นี่จะขนข้าวของของเขา ขนเรือที่เขาทำพิธีกรรมมา ขนเสื้อผ้าอาภรณ์หัตถกรรมของเขามา มันก็ ทั้งชาวเลทั้ง ชาวไทยที่อยู่ในพื้นที่สูงเนี่ยก็มาด้วยความยากลำบาก แต่ว่าเราก็คิดว่า ถ้าเขาไม่มาที่นี่บ้าง คนก็อาจจะไม่ได้รับรู้นะครับ ก็คิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เขามา แนวโน้มในระยะหลังวันนี้ก็เห็นมีหลายที่จัดมากขึ้นนะครับ ก็คิดว่าถ้าเรามีที่ทางให้เขาแสดงออกได้มากขึ้น ก็อาจจะทำให้ผู้คนเข้าใจความหลากหลาย แล้วก็เห็นคุณค่าความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้มากขึ้นครับ การเริ่มงานของเราก็เริ่มตั้งแต่ เก้าโมงจนกระทั่งถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ก็คือวันนี้วันที่ สิบหก แล้วก็วันพรุ่งนี้ สิบเจ็ด สิบแปด ซึ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ สถานที่ก็อยู่ที่ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรที่ตลิ่งชันนะครับ ถ้าหากว่ามาไม่ถูกก็เปิด Google แล้วก็ search คำว่าศูนย์มนุษย์นะครับ ก็จะมาที่นี่ได้ นอกจากเวทีด้านหน้าที่เราจัดมีออกร้านต่างๆ แล้วก็ในเวลาเย็นเช่นนี้เนี่ยก็จะมีการแสดงดนตรีของกลุ่มชาติพันธุ์และดนตรีต่างๆนะครับนอกจากนั้นภายในตัวอาคารเราก็ยังมีพื้นที่การเรียนรู้ซึ่งจัดแสดงวัตถุทางวัฒนธรรมเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยประวัติศาสตร์ท้องถิ่นหรือว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอยู่ภายในตัวอาคารด้วยก็ขอเชิญชวนนะครับ พวกเราที่อยู่ทางบ้านยังไม่มีโอกาสได้เข้ามาก็ยังมีเวลาพรุ่งนี้กับมะรืนนี้วันที่ สิบเจ็ด กับ สิบแปด เดือนมิถุนา ก็ขอเชิญชวนครับ
Audio Jungle.